โดนเหลือบนขาวเขียบให้ทุกชุดไปเลย นะจาย
อ๋อข้างบนเหรอ
เออแล้วมันไม่พอนะหมดแล้ว เอาเตยไปชุดละครึ่งโลขาวโลอย่างละโล
มาข้างบนตักนี่ก็มีนะขาว
แยกมาก่อน
อันนี้น้ำแข็งกรอบอร่อย
อ๋อเหรอ นี่คือร้านดังของอยุธยา
ดังทุกร้านแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตะโกนดังๆมันก็ดัง
คอนเทนต์ เตี๋ยวเรือ
เจ้าของร้านก็ได้ประโยชน์ได้เนี่ย ได้ประโยชน์ได้กินฟรีไหมเนี่ย โปรโมทให้ยังเนี่ย
เฮ้ยมาทีหลังได้กินก่อนนะ
เมนูน่ากินทุกเมนูเลยนะจ๊ะ
มีหลายร้านแต่ความอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ก็มีอย่างอื่นด้วย
แตกต่างกันไป นี่อีกร้านหนึงไอ้ที่ว่าบ่าย 3มันปิดแล้วทำไปร้านนั้นก็ได้เห็นปิดแล้วเต็ม
มา วัดหลวงปู่ดูนี่ ที่อยุธยา ค่อนข้างที่จะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ของอยุธยานะคะ มาขอพร จากท่าน ตีนะ ถ่ายข้างนอก มาทำบุญขอพร หลวงปู่ หลวงปู่ดู มาพระส่องพระ
เดี๋ยวให้ไหวให้โบสถ์ก่อน
ที่ประมาณบ่าย 2ก็มีเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพแล้วนะที่จะสร้าง อนุสาวรีย์พระเจ้าตาก เมื่อเดินทางมาแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้โยมมีไปกราบไปไหว้อีกหนึ่งสถานที่ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามวัดตะแกเรานี่แหละ นะเราเดินมาถ้าคนเราไม่รู้จักเนี่ย ฉันอยากให้ญาติโยมทุกคนที่เดินทางมา